FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะพี่น้องมื้อนี้น้องณดาตื่นเช้ามาผลบอกเลขแม่น้องณดาพี่น้องแม่ณดาก็เลยฟ้าวอัดคลิปก่อนพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบอกตัวเดียวหางเดียวแข็งๆพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยว่าน้องเพิ่นให้ตัวใดค่ะ เนี่ยน้องณดาพี่น้อง น้องณดาตื่นเช้ามาเพิ่นเลยเว้าให้แม่น้องณดาฟังว่า แม่หนูสิบอกเลขแม่เด้อเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นมาแบบ บอกโดยที่ไม่ต้องถามพี่น้อง งวดที่แล้วน้องดาให้90เลขออก09พี่น้อง มางวดนี้เพิ่นบอกพี่น้องเพิ่นบอก49 46น้องเพิ่นบอกแม่น้องดา46พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยลมแฮงขนาดพี่น้องเอ้ยนี่น้องดาเพิ่นบอกแล้วแม่น้องดาก็เลยบ่อยากกัน อันนี้พี่น้องเพิ่นก็เนาะตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องถ่ายได้ส่ำนี้พี่น้องเพิ่นก็เล่นของเพิ่นแต่ว่าตอนที่เพิ่นบอกเลขพี่น้อง แม่น้องดานั่งกินข้าวอยู่เพิ่นย่างมาบอกเลขพี่น้อง บอกเลขโดยที่บ่ต้องถามพี่น้อง เลขมันหางเดียวโตเดียวแข็งๆพี่น้อง แม่น้องดาก็อยากมาให้ FC ย่านที่ผู้ที่เพิ่นมีงวดก่อนที่90ก็มี FC หลายๆคนเพิ่นก็โชคดีพี่น้องเพิ่นก็ส่งเงินมาให้น้องณดา บางคนเพิ่นก็ให้เอ่ยนามบางคนก็บ่ให้เอ่ยนามก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ส่งเงินให้น้องณดาถูกน้อยถูกหลายเพิ่นก็ให้ FC ก็โอ้ยสุดยอด FC พี่น้องช่องแม่น้องณดาช่องแม่นนทิยาช่องพ่อเฮงสุดยอดอีหลีพี่น้องถูกน้อยถูกหลายเพิ่นก็ให้พี่น้องถูก5ถูก10เพิ่นก็ให้พี่น้องตอนนี้แม่น้องดาก็นั่งอยู่ข้างหลังก็คือบรรยากาศพี่น้องตามบ้านๆพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันอากาศหนาวพี่น้องแม่น้องดาก็นั่งผิงไฟนั่งบ่ได้ออกจากแดดพี่น้องมันหนาวช่วงนี้อากาศก็หนาวนี่บางผู้นึงพี่น้องเนาะน้องณดาบอกเลขพี่น้องแม่น้องดาก็อยากมาบอก FC เลขมันหางเดียวโตเดียวแข็งๆพี่น้อง บางคนก็ว่าโอ๊ยน้องณดาบอก94หรือ49งวดที่แล้วพุ่นเนาะน้องณดามี2คลิปเด้อพี่น้องเด้อคลิปแรกนี่เพิ่นบอก94คลิปโค้งสุดท้ายนี่เลขมันลงกับเลขของหลานชายของแม่น้องณดา เลขหลานชายน้องณดากะ52พี่น้องออก51โอ้ยหลานชายก็เสียใจพี่น้องเสียใจบักคักเพิ่นว่างวดนี้ขอแก้มือเพิ่นว่าแม่น้องดาได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแล้วพี่น้องแล้วแม่น้องดาสิสัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นว่าได้เลขแล้ว แต่ว่าเพิ่นขอเอาไปเสี่ยงความฝันก่อนเพิ่นว่าถ้ามันได้มันโดนมันฝันดีเพิ่นสิโทรบอกแม่น้องดาให้เอาลงช่องพี่น้องเฮาก็ถ้าเบิ่งคืนนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปเสี่ยงฝันคืนนี้พี่น้องอ่ะเฮาก็มาเว้าเรื่องของน้องณดาพี่น้อง น้องณดาของน้องณดาเพิ่นบอกเลขโตเดียวหางเดียวพี่น้องเอานี่เฮาก็มาเบิ่งเลยจ้าว่าเลขน้องดาเพิ่นให้โตใด ช่วงนี้ FC หลายคนเพิ่นก็โทรมาหาแม่น้องดาว่าแม่น้องดา แม่น้องดา สิกลับประเทศไทยมื้อใดพี่น้องแม่น้องดาก็สิบอกในคลิปนี้เด้อจ้ะเด้อแม่นางยังทำกลับพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าบัตรแม่น้องดายังบ่ทันออก สองแม่น้องดายังรักษาเจ้าของอยู่พี่น้องแม่น้องดายังรักษาแบบพื้นบ้านอยู่พี่น้องยังรักษาแบบยังได้เป่าได้กินยาสมุนไพรอยู่พี่น้อง ถามว่าอาการดีขึ้นบ่ก็มันทุเลาพี่น้องบ่ถือว่าเอาตรงเนาะ ว่ามันบ่ค่อยเจ็บปานใดพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องดายังย่าง ยังดังย่างลำพังด้วยตัวเองบ่ได้ต้องได้ใช้ไม้ตลอดพี่น้องต้องได้ใช้ไม้กันเท้านี่ตลอด เพราะว่ามันยังย่างเป๋ไปเป๋มาพี่น้องแต่ความเจ็บนี่จาก100เหลือ50นี่แม่น้องดาก็ว่าถือว่าดีขึ้นหลายอยู่พี่น้อง อ่ะเอามาเข้าเรื่องของน้องนาดาเลยพี่น้องอ่ะ น้องนาดา เพิ่นบอกเลข นี่คือเลขของน้องนาดาพี่น้องเลขของน้องนาดาเพิ่นบอกแม่น้องดาว่าแม่เลขสิออก64พี่น้อง46โอ้ย46ว่าผิดพี่น้องขอโทษขออภัยนำ เลขน้องดามาบอกแม่น้องดาวเลขสิออก46แม่น้องกดาเลยกันให้49พี่น้อง4994พอยังพี่น้อง ว่าเลข49เนี่ยมันเป็นตัวกันพี่น้องเพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกันแม่น้องดาก็บ่อยากให้พลาดบ่อยาก FC พลาดพี่น้องคืองวดที่แล้วที่น้องดาบอก90พี่น้อง FC เพิ่นก็ซื้อแต่90ซื้อบ่กลับพี่น้องเพิ่นว่าตับแตกตายบักหลายเพิ่นว่าพี่น้องอะเอาใหม่เพิ่นว่างวดนี้พี่น้อง แม่น้องดาเข้าใจอยู่ดอกเพราะว่าเลขของน้องนาดาก็บ่ได้เข้ามาหลายงวดแล้วพี่น้องเพิ่งจะมาเข้าวัน2 มกราคม68พี่น้องปีนี้คือเป็นปีใหม่พี่น้องเนาะ นี่คือหน้าตาของน้องนาดาไหนน้องนาดายิ้มหวานหน่อยลูก บอก FC ลูกอ่ะเร็วๆพี่ดา พี่ดาจ๋า โอ้กับ FC สวัสดี FC ก่อนลูกเร็ว สวัสดี FC ก่อนค่ะ น้องนาดาเพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้องเพิ่นก็เลย บ่ค่อยอันนี้ปานใดพี่น้อง เนี่ย ช่วงนี้มันอากาศมันหนาวพี่น้อง กินยาพี่น้องเป็นน้ำมูกส่วนมากจะเป็นน้ำมูกพี่น้องเอ้ย ว่าเด็กน้อยเนี่ยนั่งเต็มๆอยู่แถวนี้มีแต่เด็กน้อยพี่น้อง แต่มีแต่เป็นขี้มูกกันเบิดพี่น้องเป็นน้ำมูก แม่น้องดาให้ FC ถูกอีกน้ำลายเลยอีกเด้อลูกเด้อ FC ถูกเยอะๆหนูจะได้มีตังค์ซื้อขนมนะคะ โอเคนะคะ อ่ะสรุปเลขพี่น้องสรุปเลขของน้องนาดาน้องนาดาให้46 49พี่น้อง46แม่น้องดา49ตัวกันนะคะ ซื้อกลับไปกลับมาพี่น้องซื้อบนซื้อล่าง เฮาก็บ่รู้เนาะพี่น้องว่าเลขเพิ่นสิมาหา ให้ออกงวดใดจังซี่พี่น้องเพราะว่าแม่น้องดาก็เป็นแค่แนวทางแม่น้องดาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดแต่น้องนาดาเวลาเพิ่นบอกเลขน้อยๆนี่มันมักเข้าพี่น้องถ้าเลขหลายตัวหลายหยังแล้วมัน แม่น้องดารู้สึกว่ามันบ่ค่อย happy ปานใดพี่น้องผู้น้อยๆก็เล่นพี่น้องน้องอันดาก็เล่น น้องอันดาเพิ่นก็เล่นอัน ดินเด่นยังพี่น้องพุ่นนะ <laughs> ยิ้มหวานลูกยิ้มหวานนะเอ้ยนางอันดาน้องข้างในเนี่ยแม่ของแม่น้องอันดาเพิ่นเฮ็ดต้นพี่น้องนะพี่น้องได้ซูมให้เบิ่งพี่น้องนะเพิ่นเฮ็ดต้น ให้คนที่ล่วงลับไปแล้วพี่น้อง พากันเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังพี่น้องเพราะว่าวันอาทิตย์บ้านแม่น้องดาสิมีบุญพี่น้องบ้านในหมู่บ้านสิเป็นบุญในหมู่บ้านเฮ็ดร่วมกันพี่น้องเพิ่นก็เลยเฮ็ดต้นเฮ็ดหยังพี่น้องนี่บรรยากาศสิเป็นแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวมื้อดาสิซูมให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อนี่พี่น้องนี่บรรยากาศเพิ่นเฮ็ดแบบนี้พี่น้องนี่
มีไป2,000 ไป 10,000 มันลกแล้วบ้านน่ะจะได้ใช้ต้นน้อย 50แต่สิแลมางามตุ่ม 50,000
เพราะว่ามื้ออื่นนี่พี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นสิเฮ็ดเป็นอัน ร่วมกันพี่น้องร่วมกัน แล้วแต่ผู้มี5มี10ก็ใส่เพิ่นเฮ็ดต้นแบบนี้พี่น้อง
เออ
แม่น้องดาก็เฮ็ดให้เจ้ากรรมนายเวรต้นหนึ่งแล้วก็เฮ็ดให้พ่อที่ล่วงลับไปแล้วต้นหนึ่งพี่น้องนี่ นี่เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เพิ่นบ่ได้บังคับเด้อพี่น้องเด้อ มี5มี10ก็เฮ็ดไปร่วมกันพี่น้อง เงินตรงนี้เพิ่นสิไปสมทบเฮ็ดทางพี่น้องเพราะว่าทางมันยังบ่ทันแล้ว
ทางถนนหนทางมันเปะเพทางเขาปลาซ่า
เฮ็ดถนนหนทางเพราะว่า แล้วก็
ตกอยู่ใน2 ล้านปลาย
เพิ่นสิได้เฮ็ด
2 ล้านปลายได้หลุด 8หลุดหรืออะไร7
เพราะว่าทางมันไปยังไปบ่ฮอดไสพี่น้องเพิ่นตั้งใจเพิ่น
8 หลุดหลุดหนึ่ง 200,000 เอาเงินไหนได้200,000
ชาวบ้านเพิ่นตั้งใจสิเฮ็ดไปฮอดพระใหญ่พี่น้องก็เลยก็ว่าเงิน
นี่สิเร่งไปหา
เขามันงบมันหมด
ต้นนี้ฮักฮอดนี้นี่หนทางฮักฮอดนี้นี่
มีบุญนะบ้านเห็ดนะบุญนะบ้าน
จุดใส่โลดหนทางฮอดนี้นี่
นาเนี่ย ทางเพิ่นหาก็เฮ็ดอยู่ฮอดบ้านของแม่น้องณดาพี่น้องนี่
สิเร่ง วัดไง
นี่ทางเพิ่นเฮ็ดเนี่ยพี่น้องนะ
ยังบ่มีทุนมีทอนเดี๋ยวนี้
ทางฮอดแต่บ่อนโอ้บ่อนทางฮอดแต่บ่อนน้องณดานั่งพี่น้องทางมันตกหันวันนี้ทางนี้มันไปบ่ถึงพี่น้องมันไปบ่ถึงวัดพี่น้องนี่ ชาวบ้านเพิ่นก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ดบุญขึ้นมาพี่น้องเก็บหาเก็บสิบพี่น้องนี่เก็บหาเก็บสิบเพื่อจะให้ทางตรงนี้ไปถึงวัดพี่น้อง
ถึงบ้านคือเก่า
นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้พี่น้อง
ไปเขาก็ใส่ซ้ำใหญ่เนาะของบนบ้านเขาก็ใส่นานบ้านรวม
บ่ใช่มกกระโปรง
นี่พี่น้องเพิ่นก็ย่อกับข้าวพี่น้องเพิ่นควางแกงหน่อไม้พี่น้องนี่
ไปเขาก็จะน้ำเองเพื่อนเว่าเพื่อน
แกงหน่อไม้นี่พี่น้องกินกันแบบนี้พี่น้องนี่
ถวายของทานเพื่อนให้กวดน้ำเขาก็บอกมาหับเอาเด้อขอเหตุต้นในลำน้ำอุทิศกุศลใน้
บรรยากาศพี่น้องนี่ กินแกงหน่อไม พี่น้องพี่น้อง
เจ้าผู้นั่นผู้นี้เจ้ามาหับ
อ้าวสรุปเลขของน้องอันดาพี่น้องน้องอันดาเพิ่นบอกเลข17 มกราคม 68เพิ่นบอกแม่น้องอันดา46พี่น้องโตเดียวแข็งแข็ง49แม่น้องดาคือตัวกันนะคะแม่น้องดาขอให้ FC ร่ำๆรวยๆถูกหวยนำกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้าเด้อมักกะจัดบ่มักกะ เบิ่งเป็นแนวทางพี่น้องหรือไปเปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์ ว่ามันตรงกับ สำนักไหนพี่น้องเฮากะ แมงดากะ บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องถ้าแมงดารู้แมงดากะสิซื้อพี่น้องเอ้ย เสียใจแม่น้องดาก็บ่ได้ซื้อเลขนำลูกสาวงวดที่แล้ว90แมงดาก็บ่ได้ซื้อจักบาทจ้ะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อจ้าเด้อ